สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกท่าน วันนี้ก็พบกับผมเหมือนเดิมนะครับ เอโขไทยกับรายการ จิบกาแฟคุยดาบ <laughs> จิบกาแฟคุยดาบนะครับจิบกาแฟคุยดาบนี่ก็ภาษาสุโขทัย เคยทำรายการภาษาสุโขทัยนะเดี๋ยวแต่มีคนคอมเมนต์มาว่าฟังไม่รู้เรื่องอย่าพูดเลย อะไรเงี้ย <laughs> ฟังรู้เรื่องนะแต่ว่าสำเนียงมันแปลกๆเนาะ ก็วันนี้ มีของเด็ดมาให้ชมนะครับ ก่อนรับชมก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันสัก คนละแชร์เนาะ ผู้ติดตามก็ เริ่มมีเยอะขึ้นนะครับขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามแล้วก็ทักทายพูดคุยมานะครับ ก็ผมเนาะใครที่เพิ่งเข้ามาก็เอสุโขทัยนะครับก็ เป็นตามลำดับเรียงตามลำดับก็เป็นทั้งนักสะสมเป็นทั้งพ่อค้านะครับแล้วก็เป็นคน รับซื้อด้วยนะครับ อาวุธโบราณก็คือเน้นไปที่พวกดาบพวก อาวุธ เก่าโบราณนะครับปืนไม่ได้ซื้อนะครับเพราะว่าผิดกฎหมาย ก็จะมีศาสตราวุธแลกเปลี่ยนกันแล้วก็มี เพจ Facebook นะครับชื่อเพื่อนรักดาบนะครับ พิมพ์ตามหน้าปกเลยคำว่า เพื่อนกับเพื่อนตรงตัวเลยนะครับแล้วก็รอเรือไม้หันอากาศกอไก่รัก แล้วก็สอลือสีกลันนะครับเพื่อนรักดาบก็จะมีสินค้ามาลงแบ่งขายนะครับ ก่อนจะไปถึงของเด็ดเราวันนี้มี จาก EP ที่แล้วเนาะมีดาบมาให้ชมมาให้แบ่งปันก็คือมาขายนี่แหละอยู่ชุดหนึ่ง วันนี้ครั้งที่แล้วยังไม่ได้ขัดใบเนาะอันนี้ขัดใบมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลองดูเผื่อใครจะสนใจนะหยิบเล่มแรกมาเลยแบบสุ่มๆเลยนะครับ อันนี้แบบให้ดูชัดๆงานหวายยายพลอยนะครับเนี่ย คุณยายพลอยก็เป็น ตำนานหวาย คนทำหวายเนาะ ชื่อดังแห่งเมืองลำปางทุกคนรู้จักงานหวายนี่รอเป็นปีนะครับเนี่ยอย่างเร็วก็ประมาณครึ่งเดือนนะ เนี่ยดูนะครับ หวายละเอียด สมบูรณ์มาก ฝากก็งานพ่อช่วยนะครับเชือกกับยายพลอยอันนี้คือบูรณะมาให้เรียบร้อยสมบูรณ์เลยนะครับ เก็บไปอีก100 ปีก็ไม่พังนะครับเป็นมรดกลูกหลานได้ ชุดนี้ก็เป็นดาบที่มันใบสวยโอ้เล่มนี้เนี่ยขัดใบมาอย่างสวยเลยนะครับเนี่ย ดูทรง ปลายบัวนะหายากนะครับ ยังแบ่งปันนะยังนั่นอยู่เห็นรอยชุบคมไหมรอยชุบคมขึ้นแบบ ชัดมาก ใบไม่มีลบอันนี้มันเป็นดาบ คัดเกรดที่เขาคัดสะสมไว้นะของนักสะสม พอจำเป็นต้องเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นหรือจะใช้เขาก็แบ่งออกมานะครับ แล้วก็ตาก็หายากนะเนี่ย ตาเกี่ยวเชือกนะครับเล่มนี้เป็นลื้อเมืองยองนะครับ ลื้อเมืองยองก็เป็น บรรพบุรุษต้นๆของคนภาคเหนือเนาะที่เราไปกวาดต้อนมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าตากแล้วนะครับ ก็จะมีดาบพวกนี้มาอยู่ในไทยก็ถือเป็นดาบไทยได้นะครับเนี่ย เพราะว่าโซนนี้เรา เมื่อก่อนมันไม่มีประเทศเนาะมันก็ มาผสมปนเปกันเหมือนคนนี่แหละคนทุกวันนี้ก็มีหลายเชื้อชาติไทยจีนลาวอยู่ในประเทศไทยก็เรียกคนไทยหมดนะครับ ใบประมาณ22 21 นิ้ว7ถุนนะเราก็เรียก22 นิ้วนั่นแหละคือปกติปลายบัวถ้า ยาวเกิน20 นิ้วก็หายากแล้วนะครับ เล่มนี้22 นิ้วนะครับใครที่สาวกปลายบัวก็ลองทักมาคุยได้ ดาบบูรณะ เรียบร้อยแล้วสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ อันนี้ไปเร็วๆนะผมรู้ขนาดเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะนานเกิน เล่มที่2นี่อันนี้ก็งานที่เดียวกันนะครับงาน หวายก็หวายละเอียดเนาะงานหวายคุณยายพลอยแล้วก็ ฝัก ก็ของพ่อช่วยเนาะเขาทำด้วยกัน โอ้ เล่มนี้ใบสวยมากเป็นแนวไตนะครับนี่ ดูใบ คม <laughs> จับ24 นิ้วเต็มนะครับเล่มนี้ สันหนาๆเมื่อกี้ก็สันหนานะเมื่อกี้ก็สันประมาณ10 มิลนี่ก็ประมาณ 10-11 มิลนะครับ ดูเนื้อเหล็ก จั่วจรดปลายใบนะเนี่ยเห็นไหมจั่วจรดปลายใบนะครับหรือบางคนก็เรียกสองคมแต่นี่ผมก็ไม่ค่อยได้เรียกสองคมนะเพราะว่ามันถือว่าน้อยเป็นจั่วมากกว่านะครับ คือมันขึ้นจั่วมากกว่า อันนี้24 นิ้วนะครับ เมื่อก่อนแค่24 นิ้วเนี่ยแค่ใบอย่างเดียวก็หมื่นกว่าแล้วนะ นี่แหละราคาแบ่งปันนะครับเนี่ยไม่ได้แพงมากขาย แทบจะขายทุนเลยนะครับ คือชุดนี้รู้ว่ามันค่อนข้างราคาซื้อเข้ามามันก็แพงหน่อยเนาะก็ซื้อเข้ามา เพราะว่ามันเป็นของสวยหาไม่ได้ละก็คือถ้า ไม่มีใครรับก็เก็บไว้อยู่แล้วนะครับปกติผมก็เก็บไว้คัดของสวยมาแต่บางทีบางจังหวะมีเงินก็หาไม่ได้นะของสวยๆแบบนี้ไปขอเขาก็ไม่ขายนะครับ ใบยาวด้วยนะครับ24 นิ้วลองทักมานะครับราคาไม่ได้ เวอร์วังเป็นราคาใครเคยซื้อของกับผมก็จะรู้อยู่เป็นราคาปกติราคามาตรฐานนะครับ เล่มที่3นี่ อันนี้ มาสภาพเดิมเลยเดิมทุกจุดนะครับ นี่ได้จากแม่ฮ่องสอนนะเป็นดาบ พวกสายไทยใหญ่เนี่ยนะครับเนี่ยหวายยังอยู่ครบนะครับหวายปลายหายไปนิดเดียวนะครับเนี่ย นี่ใครชอบงานเก่าเนี่ยหวายเก่าครบเลยเล่มนี้นะครับเนี่ยเชือกก็เชือกเดิม หวายด้ามเนี่ยสีรักปีกกวางเลยนะครับ ถือว่าครบเล่มนี้23 นิ้วครึ่งนะครับ ดูใบ ของเดิมมันนะเหล็กขาวแบบสวยเลยนะครับคมมาก เนี่ยก็จวดจรดปลายใบ เนี่ย เหมือนกับคนนี้เขา <coughs> ชุดนี้มาเป็นจั่วจรดปลายใบหมดเลยทรงเดียวกับเมื่อกี้นะครับแต่เมื่อกี้เป็นเอาไปบูรณะเรียบร้อยแล้วอันนี้ของเดิมมันสมบูรณ์อยู่นะครับ23 นิ้วครึ่งนะครับ เนาะ ใบสวยเลยนะครับ ดาบเก่ามันก็มีตำหนิบ้างอะไรบ้างนะครับเนี่ยอันนี้ก็มีรอยประทะมานิดนึงถ้าไม่บอกไม่เห็นเนี่ยนิดหน่อยนะครับเนี่ยบางทีเป็นรอยฟันหนูฟันอะไรเงี้ย จะเอาสมบูรณ์เลยต้องเป็นสร้างใหม่นะครับกิ๊บเลย สั่งตีใหม่เลยนะครับไม่มีตำหนิเลย <laughs> อันนี้ถ้าใครเล่นของเก่าเนี่ยเก็บไว้ก็ ถือว่าสวยนะเล่มนี้ อันนี้คือเล่มได้เดิมหมดเลยนะครับมี3เล่มนะครับแบ่งปัน ใครที่ชอบทักมาว่าเอ้ยทำ EP แล้วมีดาบขายไหมแบ่งไหมก็แบ่งอยู่นะครับเนี่ย3เล่มนี้นะครับ เดี๋ยวขอจิบหน่อย วันนี้มีของเด็ดอะไรมาให้ชมนี่ เล่มนี้เลยสภาพ เนาะมองข้างนอกก็เห็นว่าเป็นดาบ เนาะ ดาบล้านช้างเวียงจันทร์หรือว่าดาบลาวนะครับ ก็ข้อกลางหายไปละไม่ใช่หายเขามันเขาก็ทำมาบูรณะเนาะชุดสำคัญอยู่ที่นี่ เนี่ยคอยังครบอยู่นะครับ คอสวยนะ ท้ายก็เป็นชุดเดียวกันนะครับเพราะว่าลายมันเข้ากันแต่ว่าช่วงนี้มันผุแล้วเขาก็ ตัดออก แล้วก็สวมเข้ามาใหม่เนาะ ตรงนี้มันจะเป็นไม้เปลือยก็ได้หรือว่าจะเป็น ถักเขาเรียกอะไรถักตะข่ายเนาะตามขนบ ก็เป็นดาบลาวเวียงจันทร์ นะครับตระกูลช่างเวียงจันทร์จะเป็นงานหล่อสำริดแบบนี้นะครับ อันนี้ไม่ได้บูรณะนะก็เก็บอย่างนี้ถ้าจะบูรณะก็เดี๋ยวเอาไปทำตรงกลางด้ามนะครับ เพราะชุดเนี้ย สำคัญนะครับ ฝักผมก็ไม่ค่อยซีเรียสนะเวลาผมเล่นดาบเนี่ยผมไม่ค่อยซีเรียสเรื่องฝักเพราะว่าฝักเนี่ย มันผ่านมาเป็นดาบเล่มนี้อายุอย่างน้อย200ปีอ่ะก่อนมาถึงเราไม่รู้ว่าฝักรุ่นที่เท่าไหร่ละไอ้อย่างนี้ก็เหมือนกับเขาก็ทำมา นานแล้วล่ะ ไม้ดูไม้ <laughs> ไม้ผุละแต่ก็เก็บไว้นะครับก็เป็นของเก่านะแล้วก็เก็บแบบของเก่า ปลายนี่ก็เอาผ้าพันมาน่าจะหายอันนี้ของเดิมหมดนะ น่าจะผุโดนปวกโดนเขาวางไว้กับพื้นบ้างเหน็บข้างฝาบ้างนะครับ ก็แต่ว่าเป็นงานแต่ไม้สวยนะไม้เก่าสวยอยู่นะครับ มาดูนี่ทีเด็ดทำไมว่าเป็นทีเด็ด นี่ ผมเพิ่งเคยเจอเล่มแรกเลยนะครับ เราเห็นว่าตอนนี้ดังๆก็ ดาบของหมอดิวเนาะ ทางเชียงใหม่ที่เป็นลื้อใบสองคมนะครับ อันนี้ฮิตมากเลยทำออกมากันเพียบเลยนะครับตีเลียนแบบมาเพียบเลย อันนี้ผมเพิ่งเคยเห็นเล่มแรกนะเนี่ย เดี๋ยวจะให้บอกว่าเห็นเล่มแรกยังไง ดูเบื้องต้นก่อนนะครับ ลูกน้องเริ่มจะ อาจจะดังนิดนึงนะครับ <laughs> ลูกน้อง แป๊บหนึ่งขออนุญาตขนน มาขึ้นไปเห่าเขาทำไม ไปหลังบ้านเลยนะ ไม่ต้องมากวนพ่อดูมีทั้งหมาทั้งแมวบ้านผมเลี้ยงอยู่ด้วยกัน <laughs> อยากกวนไปทางนู้น อ่ะต่อนะครับ ลูกน้องไปไล่ชาวบ้านหน่อย นี่ เมื่อกี้เป็นท่านบอกว่ามันเด็ดยังไงอ่ะดูใบก่อนใบ27 นิ้วนะครับ27 นิ้วเต็มเลยนะไม่ขาดเลยนะเนี่ยถึงเนี่ย27 นิ้วเลยนะครับเนี่ยให้ดู เห็นไหม เลข27เนาะ ไม่ใช่ใบหวยนะ27 นิ้ว ตอนแรกผมดูด้วยสายตาผมนึกก็25 26 27 นิ้วนะครับ เนี่ยตั้งแต่เล่นดาบส่วนตัวนะตั้งแต่จับดาบลาวมาเนี่ย เล่มนี้เล่มแรกเลยที่เจอทรงนี้นะครับทรงออกซามูไรแต่ที่เด็ดก็คือว่า เนี่ยมันเป็นสองคมนะครับเนี่ย มันคมแบบ ถ้ารูดอย่างเงี้ยเลือดไหลเลยมันคมแบบเปิดคมเลยไม่ได้ฝนด้วยนะครับเนี่ย มันทำเป็นคมเลยเห็นไหม เห็นสันไหมเนี่ย ให้ดูสันก่อนไล่ดูสันก่อน สันคล้ายๆญี่ปุ่นนะมีกระดูกตรงนี้นะเนี่ยมีกระดูกตรงนี้ เห็นไหม แล้วมันเปิดคมเนี่ยข้างบนเนี่ยครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยที่มือจับเนี่ย คมนะแบบรูดอย่างนี้นี่นิ้วหายเลยนะคมแต่ว่ามันไม่คมเท่าฝั่งนี้นะ เพราะฝั่งนี้มีการรับใช้งานแต่ฝั่งนี้คมไม่ได้รับ มันเลยแต่ว่ามันเปิดคมมันตั้งแต่แรกเนี่ย เห็นไหมเปิดคมมาถึงนี่เลย นี่ดูสัน จะว่าสันจั่วก็ไม่ใช่นะเพราะว่าดูสิ เห็นไหม เปิดคมมาแบบ ถ้าบอกจั่วสูงปี๊ดก็ไม่ใช่แล้วแบบ เขาเรียกอะไรอะถ้าเป็นมุมอย่างเงี้ย ถ้าเป็นมุมก็คือมันมุมคมเลยนะมุมแบบนี้ประมาณแค่เขาเรียกอะไรมุมอย่างเงี้ย ถ้าเป็นจั่วก็จั่วประมาณนี้เนาะ อันนี้มันมุมเทลงมาประมาณข้างละ15 องศาได้ครับ รวมกันก็ประมาณ20ไม่ถึง30 องศาดูสิเนี่ย ดูสัน ไม่มีสันเลยคมแบบ เป็นราวสองคมได้เลยนะอย่างนี้เนี่ยครับเนี่ยเรียกได้เลยว่าเป็นดาบราวสองคมผมเพิ่งเจอเล่มแรกและเพิ่งเห็นเล่มแรกในวงการนะครับ เนี่ย แต่เห็นมีสายร้านช้างเขาบอกเขาเคยเจออยู่นะแต่ว่ายังไม่เห็นหลักฐานหมายถึงว่าของใครอะไรเงี้ยครับเนี่ยเห็นไหม ปลายก็เดิมๆเลย เด็ดมากเขาบอก โค้งอย่างกับซามูไรเลยแต่ว่า ตรงเนี้ยมันเป็นเอวแบบลาวเห็นไหม27 นิ้วแล้วเหมาะมือมากนะครับเนี่ย เผลอเนี่ยขัดลำบากมากขัดตรงนี้โดนมือนิดเดียวนะ เลือดไหลเลยคมกริบเลยนี่ครับเนี่ย ไม่รู้จะพิสูจน์ยังไงแต่รู้ให้บอกว่าคมแล้วก็ <laughs> ขี้เกียจหาอะไรสุดนะเห็นไหม เห็นไหม เนาะอันนี้ก็ยังไม่ได้ขัดใบ 27 นิ้วนะครับ อันนี้ไม่ได้ขายนะอันนี้โชว์นะครับ ก็เป็น ล้านช้างเวียงจันทร์ใบสองคมได้ EP แล้วเห็นไหม นี่ทรงสวยนะ ของ rare item จริงๆนะครับเดี๋ยวคิดว่าคงจะน่าจะมีคนอยากได้ตีเลียนแบบ โอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็วันนี้ก็พูดคุยกันพอสมควรเนาะ เดี๋ยวมันจะยืดยาวไปก็มี3เล่มแรกที่แบ่งปันใบสวยๆทั้งนั้นนะครับใครชอบก็ทักทายมาพูดคุยได้ หรือจะโทรมาก็ได้นะครับสายด่วน 0894998487 นะครับ 0894998487 นะครับหรือว่าที่ทางเพจเพื่อนรักดาบ สวัสดีครับพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ